สบายดีปะลุงสบายดีสุขุทุกคน สมองสบอนพอกับช่องน้อง พาโชคเลยปะลุง มันเมตาข้าวครัว
สวัสดีพี่น้องแบ่งเหยียบร้อยมา
เมนูยังมานี่
แบ่งเหยียบร้อยมาตะบัดสีเขียวพี่น้องเอ้ย
มาตะวันสีเขียว
ขัวกับขัว ขัวกับขัวตั้มแล้วเราก็มาเลย มาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่บักอือ
น้ำมันครึ่งหมอป้า กินบ่เบิดดอก
แต่บอกให้เอาหลาย ยามันขึ้นใหม่ตะกี้ว่าเอาอันหนึ่งเลยป้าไว้นอนหนึ่งไว้เห็ดกอมัน
เอาเบิดเลย
หลวกปลาแดกตู้ใส่
หน่อไม้ หน่อไม้ไหลกันเนาะไม่แต่แนงมันหัก แนงแก่เลยนะ
นี่ไงมันก็มีอยู่นะมีที่คือ หนวดแมว ตรงขาวเบือ
นำอยากหลายเลย
อืมไอ้เธอซองจองอีกเลย
หลายเลยหลายบ่ทันว่า แซ่บเด้อนัวบ่ทันว่า
จะสลาย
ใช่เลยแหละ
ใส่แน่แล้ว น้ำลายเนาะ
อืมน้ำลาย อ้อยก้อยเขาเบื่อนะน้ำลายนะ
บ่ใช่แม่นเอาน้ำในหม้อก้อยก็ได้
ลงไปเลย อืม
แก้วนะส่งเสือแค่นี้นะ
หาแต่ซิมบ้าน
ยิกลงในผักกะแยง
กดขึ้นมาแล้วก็ซิม
มาพี่มาพี่มาเปลี่ยนพี่
เป็นตาแซ่บอ่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มากินเด้อ มาเด้อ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 กินน้ำกันเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่หมักอึหลายหลาย
เออบักแตงเขียว
ทั้งหมักแตงเขียวทั้งหมักอึทั้งดอกบักอึ ประสานงานกันว่าสั่นจากตัวใดเป็นตัวใด สามสี่แสบเก็บเบิดบ่หมักแตงเขียว
เล่มเอา
อืม
จะเก็บเลยหั่นน่ะ
แม่นได้สองถุง ถุงละสิบพันไปขายกัน เป็นแต่แสบไปดี หมดจอมาเด้อหมดจอมาเด้อพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ตอนบ่ายๆนำกันเด้อ ก็จะว่าตอนเที่ยงปัดบ่ายเลย พี่น้องมาเด้อ
กิน
มานี่พี่น้อง
หาทางนี้ก็มาแกงหน่อไม้อยู่พี่น้องอะ
น้องอ้อยว่าอยากสูงว่าท่านติบเข่าห้าวมีทั้งยังสิบ่สูงอยู่
ให้ตีมักสลีไว้อยู่ในนี่นะ
ใหญ่ไว้หลายใหญ่ไว้เลยได้ทั่วไว้
บ่ เออบ่อื้อ
จี้กระรักกระโดดแท้
เอาอีกแล้ว
อะ
นี่ของคุณยังบ่ดีนะ ว่าให้เจ้าแล้วกินเจ้าแล้ว
แม่เอาเทมาก่อนนะ
เองเนี่ย
อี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  นี่มาเขาที่ไปเอาอันไหนมา
เริ่มแกสั่งอะไรออกมา
อ่ะ
เอาแกอันหนึ่งก่อนที่เว้ย
กันยามาเลย
มาเลย
อยากกินตัวนี้นะ
อืม มีผักท้องอยู่
แม่อยากกินมัน
ซื้ออีกเลย
อยากกินมันอื้ออื้อเออได้สิป้อนมันอื้ออื้อ
มาแต่ว่าเฮียนก็เอานมมาให้กับขนม ป้านน้ำมันก็ สไลด์ไปเลย
นิ้วนิ้ว ก็ต้องไป
ฮะ
ก็ต้องกินได้
ป้า แกงเอาไม้ที่ไม้มา กับหยัง
สบายดีปะลูก
ฮะ
เออน้องน้อง ยืน
เอาอีกมั้ง
มาแบ่งเอาสนายมา
สบายดีปะลูก
แกงมาไม้เครื่องหม้อหนึ่งมาแบ่งเอาเด้อ
คือบ่อยากหายคือบ่อยากหายอ่ะ
น้อยเครื่องหม้อโอ้ย
เครื่องหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาสกุลทุกคน
อ่ะเจ้า
มาเฮือนมาซัน มาเฮือนมาซัน
จามไปเขา
น่ะนั่นนั่นแหละขนมน่ะ
อืม
แม่บอกบ่อยกินขนมลายยังวะ กินละจ้ามโลด หน้าแดงเลยน่ะ
พ่อแล้วมอเตอร์ไซค์ เป็นวัดนี่
นุ่มไม่ค่อยกินค่ะ นอนหลับอย่างมาแล้ว
ไปทางใดเนี่ยแดง
จักมากินข้าวแดงมาดำ
นั่งบนเฮียนบ่
ไปก็ได้
ก็ถือไอ้มอนค่ะ
ทุกกันเหรอ
อ้าวหลำลูก
เออเนี่ย ไปเถอะเดียวจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปเลย เวลาไป
โอ้ย
จะกัดนะเฮ้ย
น้ำแรง น้ำแรง
เรื่องดูแบบว่า
โอ้ยน้ำแดงอยู่ตู้เย็นดู แดง
ไม่เอาไหม
โอ้ยอยากกินแล้ว
บ่ใส่นม
เป็นวันเป็นไอกินน้ำละละอันน้ำเปล่าผมน้ำเปล่า เห็นไหมในเพราะน้ำเปล่า นี่จอกบ่
เห็นไหม
น่ะคุณบ่จอกลงมา
ผมไม่ว่าซื้อ
ลูกไปเอาจอก จอกไปเอาจอกไปลูกเด่น
ไปจอยอ่ะ
จอกแดงๆเอาไปไป
น้ำแรง
เออเออจอกแดง
เตียงบุ
อุ้ย
ตำกับขัวแล้วก็เสร็จเลย
นะวะ น้องผมก็ผม
เป็นทางลมพุ่น ฝึกหลาย
กินอะไรคะเป็นกินน้ำเลยวะ ถ้าเขาเยอะ
กิน กินหลังเขา
กินน้ำไหนวะ
มันเหอะเนี่ยมันเหอะ
ก็เลยเย็นคือกันมัน
เอามาพร้อมกัน
น้ำตัวนี้ก็เย็นบ่
ไป
เย็นเย็น
อันสองแข็ง
ผมหา ผมจะไปตกมือเด้
ยังให้กับผัวกับผัวไว้บ่ อยากคน
หลาย อย่างคนหมด หลายตัวครับอยู่ หัวบ่ วันที่เก้าเจ็ดล้างถ้วย ไปล้างถ้วยไว้ครัวปลาไว้ใส่นี่ไปซอย
ไป
อันนี้ไปซอยใช่ไหม
เอานี่ เปิดไปไปคนเดียวเนี่ย อะไรจะกลับอ่ะ
เอาเป็นนั่น
ไปกับอ้อย
มันเหยียดไป
อ้อนได้แผลเลยเด้อ ที่เจ้าเก่าน่ะ ไปเสียอาหารเลยสิ แผลอ้อยไปซอยเวียกซอยงานนำแต่ที่เจ้าแปดแล้วไปกับนิดแน่
คือไปเขาไปสนามนั่นไหม
แต่เสียอาหารก็มาอาบน้ำก่อนจะไปไหมเสียอาหารกับที่เจ้าเก่า
ไอ้อ้อนไปยื่นเผาตู้อยู่ข้างตู้
ล้างถ้วยล้างบ่วงเลยแล้ว อันเสิร์ฟอาหารแขกพร้อม
หกโมง
ที่เจ้าเก่า
ไปไปโมง
แปดโมงไป
ได้ไปโมงเข้า
อืม
จอดผมตั้งเนาะ
บัญชีเก่าบอก แขว
แปด
เอาไป
แขวให้
อืม เพิ่นไปแต่เช้าเจ็ดไปแล้วเพิ่นน่ะ เพราะว่าอันเสียนนั่น
เอานะ
ล้างถ้วย
เตรียม
ครัวปลาไว้พร้อมที่เช้าเจ็ดเช้าแปดประมาณกินเนาะ
อืม อืมโจกคือกี่เทว่าหือ
<coughs> ยังมาเหรอ
บ่เฮ้ย อ่ะให้แม่ตั้งให้แม่ตั้งให้
ตักบักอื้อกินบักอื้อ
อ่ะกิน
แล้วแม่ป้อนมาอู้
ให้กินบักอื้อ
กินสีเหลือง นางเป็นบ่นางเป็นแบบข่อยนี่ อืมเออเนื้อเขา อืม เออ โอ้โห
หมอหมอลงมาอีก
เอาหยัง
หมอ
นะ
ไปเอา
เอาเลยวัดเอา คือแบบหมอ
กินมาก เยอะ
แต่เถื่อบ่เคยกินเบิด มันสิยาก
อ้าวย้อนอ้วน
ถ้าอ้วนหาขาวก็คือเบิดเบิดมือ
หมดแล้วลูก
ไปทางนี้ก็
เอาไปเลย
เต็ม อ่ะ
เอาน้ำมันเอาไปก่อนนะ
นางยาลายเอาเอาเอา
อื้อไรออกก่อนไหม
อืมอืออะไรกันไหม
กินมา กระปีนเออ
ไม่ทั้งหมดอื้อแกงทั้งหมดอื้อเนี่ย
ไปสิไปนั่งเลยนี่เราต้องนั่งในนี่ เอา
อีลายมันอ้วนปะเนี่ย
ยังมันอือ ตอนน้องไม้จะไปทางใด
คือเสียง เอาลูกเอา
น้องไม้มันบ่ลายสนุก
แล้ว
แปด
อืมไม่
สีฟ้าตัวนั้น
สำหรับคลิปนี้เมตตาลาเลยพี่น้องพบพอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์สมองพาโชค
ฮะ ไปอ้วน
อืม
นะเด้อพี่น้องสบายด
ก็เรียกว่าไม่ตาอิ่มีแล้วก็เรียกว่า